Patch Note สี่จุดศูนย์ห้า ลุงบิมสโตนโดน nerf เรียบร้อยแล้ว โค้ด Crosshair คืออะไร และการตั้งค่าอาวุธคืออะไร ใครที่ยังสงสัยมาชมคลิปนี้ไปด้วยกันได้เลย เติม วี อาร์ Point ที่ร้าน RichMan Shop ราคาถูก โอนไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ติดตามเพจ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน และผู้ติดตาม ไลน์ แอดมากกว่า สองแสนห้าหมื่น คน ใช้เพียง Riot ไอ ดี และ Hashtag ในการเติมเพียงแอดไลน์ at RichMan Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ หรือจะเติมได้ที่หน้าเว็บ richman shop dot com ได้เลย skin ดีของมันต้องมีไม่เติมไม่ได้นะครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ อันดับแรกยินดีต้อนรับเข้าสู่ BoonBooGaming Channel กันก่อนเลยนะครับ และวันนี้ Patch Note สี่จุดศูนย์ห้า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรครับ เปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ สาม อย่างครับ หนึ่ง ก็คือ Brimstone โดน nerf ไปแล้วครับผม ลุงบิมของเรา Stim Beacon ครับผม ลดจำนวนจาก สอง ชาร์จ เหลือใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น และราคาก็ขึ้นราคาจาก หนึ่งร้อย เป็น สองร้อย เครดิตเลยครับ งานนี้ลุงบิมเศร้าแน่ครับ สายแง้นอดแล้วนะครับผมคราวนี้ สำหรับการ nerf ตัวละครก็มีแค่นี้นะ มีคุณบิมคนเดียว อันต่อไปก็คือการตั้งค่า Crosshair ครับ อันนี้เป็นน่าสนใจมากเลยนะครับผม ก็คือเราไปที่ Setting นะ แล้วก็ไปที่ Crosshair ครับ จะเห็นลูกศร Export และก็จะเห็นลูกศร Import ครับ ก็คือเราสามารถส่งโค้ดไปให้เพื่อนได้ หรือให้เพื่อนส่งโค้ดมาให้เราได้ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมจะลบให้หมดก่อนเลยนะ ลบให้เหลือแค่อันเดียว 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 อันนี้ผมจะเป็นเป้าตามเทนนะ เป้าตามเทนก็จะเป็น หนึ่งสี่สองสอง ครับ พอเหลืออันเดียวเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถกด export profile code ได้เลยครับ การกด export ก็คือจะเป็นการ copy code ให้มันออกมาเนี่ย เราได้โค้ดมาแล้ว เท่ากับว่าตอนนี้เรา copy code เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็ถอยไปปุ๊บ แล้วเราก็ อันนี้คือเราก็จะได้โค้ดของเป้าเทนมาเรียบร้อยแล้ว แต่ผมไม่แน่ใจครับว่าถ้าเรากด enter ไปเพื่อจะสามารถ copy จากช่องแชทตรงนี้ได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าสมมุติเราเอาที่มั่นใจก็คือส่งไปแชท Facebook หรือว่าแชท Discord ให้เพื่อน copy โค้ดอันนี้มาได้ครับ เมื่อเราได้โค้ด copy อันนี้มาแล้ว เราก็กลับมาที่ import ครับผม import profile code แล้วเราก็ก๊อปวางโค้ดเมื่อกี้ไปเรียบให้เรียบร้อยเลย import เรียบร้อยครับ เราก็จะมี import number number one ก็คืออันเดียวกับ สิบเมื่อกี้เลย นี่คือการตั้งค่าโค้ด crosshair ครับ เราสามารถส่งไปให้เพื่อนหรือให้เพื่อนส่งมาก็ได้ ถ้าเราอยากจะ copy crosshair ก็กดปุ่มเดียวเลยครับ กดปุ่มนี้ Duplicate Profile เรียบร้อยครับ เราก็จะมีสองอัน เผื่อบางทีเราอยากจะปรับการตั้งค่านิดหน่อย โดยไม่ต้อง on off ทั้งหมด แบบปรับสีนิดหน่อยอะไรพวกนี้ครับ เราสามารถ copy ได้ อันนี้คือในส่วนของ Code Crosshair ครับผม ส่วนต่อไปก็คือการตั้งค่าอาวุธครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกมกันก่อนเลย ตั้งค่าอาวุธเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใน สี่จุดศูนย์ห้า นี้ครับ เราไปที่ Control ครับ เราไปที่ Equip Equipment แล้วเราก็มาตรงนี้ครับ สอง ข้อนี้คืออันล่าสุดที่เพิ่มเข้ามาเลย Don't Auto Equip Melee ก็หมายความว่าไม่ว่าเราจะใช้สกิลใหญ่ไปแค่ไหน เมื่อเราใช้เสร็จจะไม่กลับมาเป็นมีดแน่นอน สมมุติว่าผมใช้ อาร์ พี จี ไป มันจะไม่กลับมาใช้มีดแน่นอนครับ อันนี้หมาย อันนี้หมายความว่าเราจะไม่กลับมาใช้มีดแน่นอน Don't Auto Equip Melee บางทีเราอยากจะแบบใช้มีด ใช้มีดวิ่งไง แล้วเผลอไปใช้สกิลปุ๊บ แต่กลัวถอดกลับมาเป็นมีดก็จะไม่มีแน่นอน จะต้องเป็นปืนแน่นอนครับ อันนี้คือฟีเจอร์นี้ครับ ส่วนฟีเจอร์อันนี้ก็คือสองอันนี้ก็คือ most recent recently equip ก็หมายความว่าจะถือของที่ถือล่าสุดครับ ถ้าเราถือปืนพกล่าสุดแล้วเราใช้สกิลไป ก็จะกลับมาเป็นปืนพก ถ้าเราถือปืนใหญ่ แล้วใช้สกิลไป ก็จะกลับมาเป็นปืนใหญ่ครับ ส่วนอีกอันนึงอันขวาครับ strongest หมายความว่าปืนที่ใหญ่ที่สุดครับ ไม่ว่าเราจะถือปืนหรือว่ามีดอยู่ครับ เมื่อเราจะใช้สกิลเสร็จแล้วก็จะกลับมาถือปืนหลักครับผม นี่คือฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งทำให้เพื่อนๆสามารถเลือกเล่นและเลือกตั้งค่าได้นะครับผม ส่วนอันอื่นก็มีแต่การแก้บั๊กแล้วก็การอัปเดต map ที่จะทำให้เราได้เจอ map ซ้ำได้น้อยลงครับ อันนี้ก็หวังว่า map กับระบบ rank จะดีขึ้นในเร็ววันนะครับผมสำหรับ patch note สี่จุดศูนย์ห้า ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับวันนี้ผม BoonBooGaming ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ